ครับและทีมต่อไปครับคงต้องบอกว่าเป็นทีมแชมป์ในโซนภาคกลาง และเป็นทีมแชมป์ของประเทศไทยในการแข่งขัน Team Spirit Talent Search ซีซั่นที่หนึ่งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมเจ้าภาพ L.ก.ฮ.โรงงานแสงโสมนครปฐมครับ
กลยุทธ์หลัก ห้า ประการ Vision สองพันยี่สิบ Growth การเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ Diversity ความหลากหลายของตลาดและผลิตภัณฑ์ แบรนด์ ตราสินค้าที่โดนใจ Reach การขายและการกระจายสินค้าที่แข็งแกร่ง Professionalism ความเป็นมืออาชีพ ด้วยกลยุทธ์ทั้งหมดนี้จะพาเราก้าวขึ้นสู่ผู้นำธุรกิจเครื่องดื่มในตลาดอาเซียน Vision สองพันยี่สิบ
มุกดา ทับทิม ไพลิน มรกต ไพฑูรย์ โกเมน เพทาย บุษราคัม เพชร
จะนิ่งอ่อนช้อยจะไม่ปล่อยให้ข่มเหงจะสู้อย่างชายไม่เกรงแม้นตัวเองดับดิน
แสงโสม
เอาอีก เอาอีก
เอ่อ <coughs> นี่คือรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยป่ะครับเนี่ย
พี่แทงใจเย็นสักครู่พี่แทงสักครู่หนึ่งครับ เรียบร้อยยังฮะ เรียบโอ้โหผมไม่รู้จะขึ้นคิวไหนแล้วครับ
ได้เลยครับ
เอาละครับก็นี่ครับคือทีมแอลกอฮอล์นะครับจากโรงงานสุราแสงโสมแห่งนี้ก็คือแชมป์เก่านะครับพี่แท่งครับจับไมค์แล้วขอพี่แท่งก่อนเลยกันครับ
แสงโสมนครปฐมป่ะฮะ
เจ้าภาพแห่งนี้เลยครับ
โอ้โห นี่เหมือนมาชิงแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับ มากันเต็มไปหรือเปล่าฮะ ถามคำถามแรกเลยนะฮะง่ายๆเลย หมดไปเยอะไหมครับ ผมจะต้องขอให้คณะผู้บริหารนะฮะคณะกรรมการทั้งหมดนะครับตรวจสอบที่มาของเงินนะฮะ
ฮัลโหล
นี่ทำดูกันเองตรงนี้นะยังไม่ได้ไปแข่งระดับประเทศเลย โอ้แต่ว่าต้องไว้ลายแชมป์เก่านะนะฮะงานต้องแบบนะเพิ่มคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆนี่แชมป์เก่าโอ้โหตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากนะครับ เออตอนแรกก็ สวยงามตั้งแต่คือความฉลาดแล้ว นะครับในการใส่หน้ากากนะครับ ให้กับเมื่อกี้มีนางรำปะเรียกว่าอะไรพี่
ก็ประมาณนั้นนะคะได้ได้
นะฮะนางรำชุดสีทองนะฮะคือดู ลายสวยมากนะครับทุกอย่าง create สุดๆเลยเป็นพนักงานทั้งหมดเหรอฮะ ทำกันเองหมดเหรอ ผมว่าลาออกได้เลยนะ จริงๆไปเปิดคณะคาบาเล่ที่พัทยาอะไรเงี้ยฝรั่งดูกันสนุกเลย เผลอๆเงินเดือนจะดีกว่าที่นี่นะ มาถูกทางแล้วล่ะจริงๆเอาลองลองนะฮะถ้าชนะเลิศอีกปีนี้นะผมว่าลองไปนั่งประชุมแล้วคุยกันดู ไปตั้งคณะโชว์ได้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวให้เป็นโปรโมเตอร์เลยนะฮะเชิญพี่มุกครับ
ครับผมครับขอพี่อรุณก่อนครับเดี๋ยวให้พี่ไข่มุกปิดจ็อบทีหลังครับเพราะว่าพี่ไข่มุกคงมีอะไรแนะนำพอสมควรสำหรับทีมแชมป์เก่าครับ
ครับก็เห็นแล้วทึ่งพูดไม่ออกนะครับไม่เสียแรงที่เป็นแชมป์เก่านะครับ เจ๋งมากนะครับนี่ขนาดรอบคัดเลือกนะครับยังไม่ใช่รอบชิงยังอลังขนาดนี้แล้วว่ารอบชิงนี่มันไม่รู้จะอลังขนาดไหนนะครับไม่ไม่รู้จะติอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวขอหัวหน้าทีมทีมใครคือหัวหน้าทีมการแสดงครับ ช่วย present นิดนึงฮะว่าเรากำลังจะโชว์อะไรให้กับผู้ชมครับเผื่อวัน final กรรมการถามขึ้นมาเราจะได้มีโจทย์ที่จะไปตอบ กรรมการครับ
ครับ ก็คือโชว์นี้เราต้องการอันดับแรกก็คือเป็นหุ่นกระบอก ต้องการสื่อสารถึงวัฒนธรรมไทยอะครับ แต่ต้องการไม่อยากให้ซ้ำใครเราเลยคิดถึงอัญมณี เก้า ประการของไทยเมื่อเปลี่ยนชุดออกมา เราก็จะมี sound บอกว่าสีไหนเป็นอะไร เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่รู้อะครับ
อันนี้ฉันต่อเลยแล้วกันนะ โอเคค่ะเอาหัวขอคุยกับหัวหน้าทีมก่อนได้ไหมคะ พกอะไรมาเยอะแยะคะคุณ ดิฉันไหวหวั่นไปหมดเลยดูสิ
ให้ดูโชว์ให้ดูโชว์
อ๋อให้ดูโชว์เหรอ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอ่ะ อ่ะนะคะก็ต้องขอชมเชยเลยนะครับมา
หาโปเกมอนตลอดเลยนะโปเกมอนเนี่ย
<laughs> มาดีมากนะคะทีมนี้สมกับเป็นแชมป์เก่านะคะแต่ถามคำหนึ่งที่หน้ากากปิดหน้าคือถ้าเกิดปล่อยหน้ากากออกมานี่หน้าเหมือนดิฉันหมดทุกคนเลยหรือเปล่า แต่ดีมากเลยนะคะสมกับเป็นแชมป์เก่าจริงๆแต่ว่าต้องมีอะไรอุบไว้แน่ๆเลยเพราะว่ารู้เลยว่าตัวเองจะต้องได้เข้าไปชิงใช่ไหม การนำเสนอดีมากค่ะเพชรเก้าสีชอบมากมาดีอุ้ยตายนึกว่าดูหนังจากจากวงช่องเจ็ด ฉันชอบมากและสุดท้ายเลยนะคะบอกไว้ได้คำเดียวฉันชอบหัวหน้าทีมมากค่ะ
เรียบร้อย มีเพิ่มเติมไหมครับพี่มุกปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณทีม L.ก.ฮ.จากโรงงานแสงโสมนครปฐมครับ รางวัลชนะเลิศการประกวด Thaibev Team Spirit Talent Search และคุณจะได้เข้าไปสู่เวที การแข่งขันในวันที่ เจ็ด ตุลาคมโดยอัตโนมัติ ได้แก่ทีม ดนตรีไม่มาเหรอฮะ ดนตรีไปไหนฮะ ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ ได้แก่ทีม แชมป์เก่าจากแสงโสมนะครับพี่น้องครับ L ก็ ฮ ขออนุญาตผู้จัดการบัญชาเลยครับทางด้านนี้ครับทางด้านหน้าเลยครับผู้จัดการบัญชาครับ ผู้จัดการบัญชาบอกไม่ได้ยินประกาศใหม่อีกครั้งครับ นะครับขอเชิญของรางวัลครับนะฮะโอเคครับขอเชิญหัวหน้าทีมแล้วก็เพื่อนๆนะครับยินดีด้วยกับทั้งสามทีมนะครับแล้วก็ขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมกับอีกสองทีมนะครับนะครับคุณยังไม่พลาดโอกาสเสียทีเดียวนะครับอีกสองทีมที่ยังไม่ประกาศนะครับเพราะฉะนั้นสี่ทีมที่นะครับมาประกวดในวันนี้คุณยังต้องรอคะแนนจากภูมิภาคอีกสองภูมิภาคที่จะเกิดขึ้นในการแข่งขันที่นะครับ
กลยุทธ์หลักห้าประการวิชั่นทู
บางบานและก็ นะครับขอนแก่นนะครับ โอเคครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ไข่มุกถ่ายรูปด้วยนะครับขออนุญาตเชิญพี่ไข่มุกครับ ขออนุญาตพี่ไข่มุกด้วยหนึ่งท่านนะครับพี่อดุลได้ไหมครับพี่อดุลอยู่ไหนครับพี่อดุลขอเชิญเลยครับขอเชิญกรรมการครับแล้วก็ผู้จัดการบัญชาผู้จัดการบัญชาครับขออนุญาตแทรกนิดนึงครับนะฮะ ขออนุญาตแทรกนิดนึงครับพี่อดุลแทรกทางผู้จัดการบัญชานิดนึงครับโอเคครับ กรรมการนะครับโอเคครับ นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมผู้ชนะสิบทิศทีม Snow Southern นะครับและก็อีกสองทีมที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับสิ่งที่คุณได้ในวันนี้ครับ นะครับไม่ใช่ความเสียใจแม้แต่น้อยมันคือโอกาสมันคือเวทีมันคือสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ในชีวิตของพวกคุณคุณไม่มีโอกาสไม่มีประสบการณ์ในแบบนี้แน่ๆถ้าคุณอยู่ในองค์กรอื่นที่นี่คือ thaibev กรุ๊ปของเราเพราะฉะนั้นอย่าได้เสียใจมันคือพลังใจมันคือแรงผลักดันที่จะทำให้คุณกล้าและก็ก้าวไปในอนาคต ขอเชิญผู้จัดการวิบูลย์นะครับผู้จัดการณรงค์และผู้จัดการทุกท่านนะครับบนเวทีทั้งหมดเลยครับ